เดี๋ยวเรามาหุ้นเด่นแล้วเดี๋ยวเราไปตอบคำถามกันนะครับช่วงนี้ก็ยังเน้นเป็นธีมselective
อ่า
นะครับวันนี้ก็หยิบโอสถสภามาย้ำอีกทีหนึ่งเนาะสัปดาห์ที่แล้วเรามีเลือกเป็นหุ้นเด่นไปทีหนึ่ง
อืม
นะครับมีการปรับเพิ่มราคาเป้าหมาย
อืม
ขึ้นมาเป็น21บาทแล้วก็โมเมนตัมกำไรไตรมาสที่4เนี่ยดูดีกว่าที่เคยคาด
ใช่
นะก่อนหน้านี้เราคาดว่ากำไรของโอสถสภาไตรมาส4จะทรงๆจาก Q3 แต่ปรากฏว่า จากข้อมูลล่าสุดที่เราได้มาแล้วก็เราลองมาเคาะดีตัวเลขดูเนี่ยกำไรน่าจะโตได้ 15% Q on Q
อืม
นะครับแล้วก็ 31% year on year มาจากรายได้ในไทยแล้วก็พม่าเนี่ยที่โตดีแล้วก็เรื่องของ margin เนี่ยก็ปรับตัวดีขึ้นทั้ง Q on Q แล้วก็ year on year จากเรื่องของ product mix ที่ดีขึ้น
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพ Q4 ดีกว่าคาดก็เลยทำให้ปี 2025 เนี่ย น่าจะจบปีดีกว่าคาดด้วยนะเป็น 3,500 ล้าน
อืมก็โตประมาณ 15%
โต 15% ส่วนปีนี้เนี่ยเราคาดไม่ได้โตเยอะอะไรมากก็โต 5%
อืม ครับ
นะครับแต่ว่า จุดเด่นของโอสถสภาคือ1โมเมนตัม
ลงมากับกำไร
Q4 ดีไตรมาส1ดีต่อเนื่อง
อืม
นะครับแล้วก็เรื่องของ valuation ที่ตอนนี้เนี่ยยังเทรดอยู่ที่ PE ประมาณสัก13เท่ากว่า
อืมครับผม
ๆนะครับ
ค่อนข้างต่ำโอ้ดีเด่น
แล้วก็ dividend yield ประมาณ 6.5%
ครับ
ประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย หนึ่งก็คือ PE เนี่ยเทรดใกล้เคียงตลาด
อืม
แต่ dividend yield เนี่ยให้ดีกว่าเซ็ตเพราะเซ็ตให้อยู่ 4.5 แต่
อ่า
OSP เนี่ยโอสถสภาให้อยู่ 6
หก
กว่าๆดังนั้นเนี่ยก็เป็นหนึ่งในหุ้นที่ก็เข้าข่าย
สูงกว่า อืม
เรื่องของธีมปันผลได้บวกกับ
อืม
earning momentum ที่ support ในช่วง 1-2 ไตรมาสข้างหน้า
ครับ
นะครับก็หยิบมาย้ำอีกทีหนึ่งสำหรับตัวนี้นะโอสถสภาเป้า 21 บาทนะครับ
ราคาหุ้นก็เริ่มขึ้นมาหน่อยแล้วใช่ไหมขอดูชาร์ต
ใช่
อ่าโอสถสภานะ
ไต่ระดับเป็นลักษณะ sideway up ขึ้นมา
อ่า
แนวต้านจะอยู่ที่ บริเวณเนี่ย 16.7 ถึง 17 บาท
อืม
ถ้าผ่านตรงนี้ไปก็โอ้ไปได้ถึงนู่นเลย 17.7 นะครับ
อ่ะโอเค